ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาฟันธงหลังชั่งของรายการมวยศึกเจ้ามวยไทย วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยง ยี่สิบ นาทีถ่ายทอดช่องสาม เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับการฟันธงหลังชั่งก็เป็นการสรุป ในทุกประเด็นของนักมวยรวมถึง การชั่งน้ำหนักแล้วก็น้ำหนักของเนื้อตัวของนักมวยด้วยนะครับนะประกอบกับ เกมการชกหรือว่าทรงมวยของนักมวยอะไรต่างๆนะครับนะก็มาสรุปแล้วก็ว่าฟันธงไปเลยว่าผมชอบใครก่อนชกนะครับนะสำหรับท่านใดที่ต้องการฟังผมภาคมวยในเวทีช่องสามนะครับมวยหูพกเครื่องเข้าเวทีนะครับเป็นมวยหูพกเครื่องฟังเฉพาะช่องสามช่องเดียวนี่ก็คิดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับนะลายเสียงนี่ก็ภาคในเวทีครับนะเป็นลายเสียง วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีนะครับไม่ผ่านกล่องนะก็การันตีว่าไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านไวกว่ามวยหูก๊อปลายเสียงก๊อปอะไรต่างๆแน่นอนเพราะว่าไม่เสียเวลาเดินทางผ่านกล่องจากปากสู่หูสมาชิกนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด โทรไปสมัครกันได้เลยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการฟันธงหลังชั่งหลังจากมวยชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยวันนี้นี่นักมวยนี่ก็ทำน้ำหนักกันมาค่อนข้างที่จะดีนะครับนะปิดตาชั่งได้ประมาณสัก เจ็ดโมงนิดๆนะครับนะเจ็ดโมงนี้ก็ชั่งกันครบทั้งสามช่องนะครับ คู่ที่หนึ่งครับทางด้านฝ่ายแดงในแซมสั้นสิงห์บัลลังก์ทองพุทธด้านขฝ่ายน้ำเงินสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็มาชั่งหนึ่งร้อยสามจุดศูนย์นะส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินสิงห์ชนะนี่มาชั่งได้หนึ่งร้อยสามจุดสี่นะครับนะจุดสี่นี่ขึ้นแต่ชั่งสองครั้งนะครั้งที่หนึ่งนี่ก็เหลือจุดสองแล้วก็ตัวนักมวยก็ไปเข้าห้องน้ำนะอ่าโน่นนี่นั่นมาแล้วก็มาชั่งได้หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์พอดีเป๊ะเช่นกันนะครับ ในเรื่องของรูปร่างนะครับในเรื่องของรูปร่างนี่ก็ดูว่าทางด้านของอ่าสิงห์ชนะนะครับนะจะได้เปรียบรูปร่างสูงกว่านะครับนะได้เปรียบรูปร่างสูงกว่าเลย แต่ว่าอย่าไปดูในรูปนะในรูปนี้เขาเอารูปมาแปะเอานะครับนะแต่ว่าเนื้อตัวของทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็ดูว่าจะปึ๊กนะส่วนทางด้านฝ่ายนั้นมันจะบางนิดเล็กน้อยบางสูงบางกว่านะครับ สำหรับทางด้านของแสนสั้นในอายุสิบแปดปีและหกสิบเซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยไปไปซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์นะครับปล่อยๆนี่ก็ประมาณสักห้าสิบกิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามปอนด์เต็มเวทนะปีออกไปก็ชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะสองครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สามสิบครั้งเลยกระดูกมวยเมืองกรุงนี่ถือว่าแข็งโป๊กเลยนะครับนะก็ชนะน็อกชกในเวทีเมืองกรุงหกครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกสี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกภายใน ยกที่สามมากที่สุดนะครับเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามมากที่สุดเลยนะครับ เคยชกที่เวทีมวย เวทีมวยอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเมื่อวัน สี่ครั้งนะก็ครั้งที่หนึ่งนี่มาชกครั้งแรกก็ชนะน็อกในยกที่สามแล้วก็สามครั้งต่อมาก็แพ้ทั้งสามครั้งด้วยก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงชกช่องสามไม่เก่งชกกลางวันไม่เก่งนะครับนะแล้วก็เป็นการแพ้น็อกในยกที่ห้าหนึ่งครั้งที่เวทีแห่งนี้ด้วยนะครับนะการแพ้น็อกแล้วก็เคย การชนะน็อกของทางด้านแซมสันที่เวทีแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเมษายนหกห้านะครับนะก็ถือว่าผ่านมาก็ประมาณสักสามปีแล้วนะครับนะสามปีกว่านะ ที่ทางด้านของแซมสันมาชกอีกสามครั้งก็แพ้หมดนะครับ สำหรับทางด้านของ ทางด้านของแซมสันนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเป็นรองนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในรุกรับได้เก็บการวัดทำได้ดีมีที่นอกเป็นที่ไหนชกวงนอกวงเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับเป็นมวยแข้งนะก็อาวุธมวยนี่แข้งซ้ายนี่ก็ถือว่าแม่นครับนะแข้งขวานี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะก็ประเภทสองแข้งสองกาดนะครับนะถ้ากาดขวากาดซ้ายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าตัวนักมวยนี่เตะได้ทั้งสองข้างเลยครับหมัดศอกก็ดีประกบในกดแขนไล่แขน แต่งตัวก็ถือว่าบ่อยใช้ได้นะครับนะมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวนะก็ดูว่าต้องดูด้วยว่าวันนี้มาสู้แบบไหนอย่างไรนะครับนะเหลี่ยมตัวก็ถือว่า ใช้ได้นะครับในเหลี่ยมในดีหัวจิตก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนด้านของฝ่ายเมืองสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะนี่ก็อายุยี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนก็ดูว่าจะสูงกว่าจากพัทลุงกระดูกมวยก็ประมาณสักหกสิบกว่าไฟปล่อยๆห้าสิบเท่ากันนะเวทชกจำก็ร้อยสอง ร้อยสามนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปนี่จะชกเวทเล็กกว่านั่นหนึ่งร้อยปอนด์ก็ชกได้ครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับนะปีหกแปดชกไปสองครั้งน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่ห้านะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ห้าครั้งนะก็ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับนะเป็นการน็อกในยกที่สี่นั่นแหละแล้วก็แพ้สามน็อกหนึ่งแพ้น็อกหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับยังไม่เคยชกที่เวทีมวยแห่งนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดูว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของการคุ้นชินเวทีนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับเรื่องสูงยาวได้ลอยทรงมวยประเภทเดินหน้าท่าชนเข่าในบูสุดเดินยันห้ายกระบุของชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะก็ทางมวยนี่ก็จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นมวยที่ใช้พละกำลังเข้าต่อสู้นะเมื่อไหร่ที่มีกำลังก็ดูว่าจะสู้ได้แต่ถ้าหมดเรี่ยวแรงหรือว่ากำลังน้อยลงเมื่อไหร่ก็ปลายๆก็น่าจะลำบากนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบรองสูงยาวใหญ่กว่าทางมวยนี่น้ำเงินจะต้องไปเดินเข้าใส่ผมเชื่อว่าราคาจะเหวี่ยงกลับมาที่ทางด้านของสิงห์ชนะเลยนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายแดงชนะได้ต้องพลิกในยกท้ายๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับมวยคู่นี้ทางด้านของสิงห์ชนะนี่ไม่เคยมาชกที่เวทีนี้นะครับนะส่วนมากจะชกกลางคืนตลอดนะเพราะฉะนั้นต้นๆทำได้ดีแต่ว่าปลายๆผมอ่านว่าน่าจะเป็นรองนะครับนะ ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของแซมสันสิงห์บลังทองนะครับดูว่าน่าจะพลิกได้ในยกที่สี่นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพพัฒนาขฝ่ายนวลกล้าณรงค์พันธ์พินิจมาเช้านี้ทางด้านของฝ่ายแดง เพชรป่าสักก็มาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสอง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินกล้าณรงค์มาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก ก็ลดไปจุดหก ก็ถือว่าลดกันสบายๆนะครับ ทางด้านของฝ่ายแดงเพชรป่าสักสสลาชีพ สิบแปด ปี ร้อยหกสิบหกเซนจากลพบุรีกระดูกมาเจ็ดแปดสิบไฟซ้อมอยู่ที่สระบุรีปล่อยๆก็ห้าสิบสี่กิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจะชกเวทใหญ่กว่า ประมาณสัก สองสาม ปอนด์นะชกเวทเวทใหญ่กว่าทางด้านของคู่ชกนะครับปีหกแปดชกไปสองครั้งแพ้คะแนนหนึ่งครั้งและก็ชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สาม ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สามสิบห้าครั้งน็อกคู่ชกห้าครั้งเป็นการน็อกในยกที่สามยกที่สี่และก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในรายการมวยไทยห้ายกมาก่อนนะครับในเวทีเมืองกรุงนะแต่ว่าไปชกอ่าไปชกมวยวันนี้ก็อาจจะมีแพ้น็อกนะครับแต่มวยไทยห้ายกไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับ เคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้วสามครั้งนะก็ไม่ ชกกลางวันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เช่นกันนะครับนะก็ชนะชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้ง <coughs> ในยกที่สามนะครับก็ วันนั้นนี่มนัสนี่มาแทนนะครับนะก็ชนะน็อกมนัสไปแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวดูว่าปาดหัวตัวเท่าทีเดียวเลยนะครับนะ มวยก็ฝีมือเข่าในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะกระดูกเบอร์มวยการผ่านมวยก็ถือว่าดีด้วยนะครับนะแต่ว่าชกที่เวทีนี้ไม่เก่งนะเป็นรองนะครับนะชกเวทีนี้จะเป็นรองแต่ว่าต้นๆนี้สู้ได้แน่นอนนะครับนะเชื่อว่าน่าจะเป็นราคาออกนำด้วยนะครับนะแล้วก็อ่านว่าน่าจะยืนครบห้ายกไม่น่าจะแพ้นอกกันด้านของชกในนัดนี้ถ้าแพ้ก็แพ้คะแนนครับสำหรับทางด้านของเพชรป่าสักนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินกล้าณรงค์พันพินิจก็อายุสิบหกปีอ่อนกว่าสองปีหนึ่งร้อยเจ็ดเซนก็ปาดหัวตัวเท่าจากจังหวัดชุมพรกระดูกมวยก็ประมาณสักห้าหกสิบไฟปล่อยไปห้าสิบสี่เท่ากันเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ วันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบห้าก็ถือว่า ทำน้ำหนักมาดีนะครับนะมาเกินไปจุดหกนี่ก็ถือเป็นน้ำหนักดีปีหกแปดนี้ชกไปหนึ่งครั้งก็ชนะคะแนนครับชกเวทีเมืองกรุงมาก็ยี่สิบห้าครั้งนะน้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงสิบครั้งน็อกชกห้าครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกมากที่สุดแล้วก็แพ้น็อกเพียงครั้งเดียวในยกที่สามนะครับนะแพ้น็อกไปในยกที่สามเคยชกเวทีแห่งนี้มาแล้วสิบสามครั้งนะก็ถือว่าเป็นมวยเวทีเจ้าที่เจ้าถิ่นเลยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับนะชกเวทีแห่งนี้สิบสามครั้งก็ชนะถึงสิบเอ็ดครั้งเป็นการน็อกสี่ครั้งแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งนะครับไม่เคยแพ้น็อกใครที่เวทีนี้มวยคู่นี้ผมก็อ่านว่าสู้กันยันห้ายกนะครับนะเคยชนะ ชกที่ชกที่เวทีอย่างนี้เนี่ยชนะมา ชกที่เวทีแห่งนี้ชนะมาหกไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับนะถ้าชนะนัดนี้ก็จะเป็นการชนะในนัดที่เจ็ดที่เวทีแห่งนี้ติดต่อกันเลยนะครับ ทางด้านของกล้าณรงค์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็สูงยาวใกล้เคียงกันแหละนะทรงมวยนี่ก็ฝีมือปูบนเข่าในครับรูปร่างเก็บการมุดทำได้ดีมีทั้งนอกปิดไหนชกวงในเก่งป่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะอาวุธมวยนี่ก็ถือว่าหลากหลายนะครับนะก็หนักหนักแรงทุกลูกเลยนะแล้วก็หัวใจก็ถือว่าดีครับแต่ว่ากระดูกมวยบนมวยการการผ่านมวยอาจจะเป็นรองนิดนึงแต่ว่าชกสม่ำเสมอกว่านะเพชรป่าสักในเพื่อจะกลับมาชกนะสองไฟต์ส่วนด้านของกล้าณรงค์ก็ชกอยู่ที่นี่ประจำก็ถือว่าเป็นมวยของเวทีนะครับนะ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปทั้งคู่นี่ก็ปาดหัวตัวเท่านะครับนะทางมวยก็จะต้องเพชรด้านของเพชรป่าสักครับจะต้องชิงเดินก่อนนะครับนะชิงเดินก่อนบรรยากาศน่าเสียเสียงเชียร์ของสสราชีพนั้นก็ดูว่าน่าจะออกนำก่อนนะครับนะแล้วก็ปล้ำพัดกันไปปล้ำพัดกันมาผมอ่านว่ากล้านรงค์ชนะได้ต้องวัดกันที่ปลายปลายยกสี่นะเพราะว่าต้นต้นสามยกนี่ทางด้านเพชรป่าสักออกนำนะครับนะแล้วก็มาปลายปลายยกสี่ทางด้านของกล้านรงค์พลิกนำแล้วยกห้าก็ออกมาคุมเกมเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับมวยรอบไม่มีเสมอนะครับนะแล้วก็มีผลเขาเรียกว่า ใครชนะก็ได้เข้ารอบต่อไปใครแพ้ก็ตกรอบเพราะฉะนั้นจะมีผล ในเรื่องของบรรยากาศเสียงเชียร์มากทีเดียวนะครับนะแล้วก็ทางด้านของกล้านรงค์ฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยเวทีคู่ขี้สูสีชูให้มวยเวทีเพื่อที่ได้เข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของกล้านรงค์พันธ์พินิจนะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงแมมมอสสสลาชีพัฒนขฟานวลเพชรบังหินลูกพระยาไกรภักดีมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์แต่ว่าชั่งจริงอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับนายชก พิกัดนอกคือหนึ่งร้อยสามสิบหกทางด้านของฝ่ายแดงก็มา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก ขาดไปจุดสี่ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็มาหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับทางด้านของแมมมอสก็อายุสิบแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนจากสระบุรีกระดูกมวยประมาณเจ็ดแปดสิบไฟซ้อมอยู่สระบุรีนะครับนายสอสละชีพไปไปก็หกสิบแปดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ปีหกแปดชกมาแล้วสี่ครั้งชนะคะแนนหนึ่งครั้งและก็แพ้สามครั้งนะครับนะเคยแพ้มาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกแปดที่ผ่านมานะครับนาแมมมอสนี่เคยแพ้มานะครับวันนี้ก็มาแก้มือนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สี่สิบครั้งนะนกก็ชกสี่ครั้งเป็นการนกในยกที่สาม สี่และก็แพ้นกสี่ครั้งเป็นการนกภายในสามยกนะครับนะเคยชกเวทีนี้มาแล้วหนึ่งครั้งนะก็แพ้แพ้คะแนนนะก็แพ้คะแนนนะครับ เคยชกเวทีนี้มาแล้วหนึ่งครั้งชนะน็อกคู่ชกในยกที่สี่นะครับนะก็ชกล่าสุดนี่ก็พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับนะก็ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบนะครับนะรูปร่างสูงยาวได้เปรียบทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในครับแล้วก็เก็บกันวุฒิทำได้มีท่านนอกเป็นไหนชกมวยในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะแต่ว่า ลูกเข่าในนี่ผมดูว่าไม่ค่อยมีขวางหน้าเท่าไหร่นะครับนะมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวเหลี่ยมตัวก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับทางด้านของแมวมอสเป็นมวยที่ใช้พละกำลังนะต้นๆออกนำก่อนปลายๆก็มียุบมีแผ่วให้เห็นเช่นกัน ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีอายุยี่สิบปี <coughs> ก็แก่กว่าสองปีร้อยเจ็ดสิบเซนก็ต่ำกว่าประมาณสักสามเซนจากศรีสะเกษ กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยครับซ้อมอยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับนะปล่อยๆในหกสิบหกน้อยกว่าสองกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับปีหกแปดชกไปแล้วสามครั้งชนะคะแนนสองครั้งแล้วก็แพ้น็อกคู่ชก ที่รายการมวยวันในยกที่หนึ่งนะครับนะ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สามสิบห้าครั้งน็อกคู่ชกแปดครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกไม่สุดแล้วก็แพ้น็อกสามครั้งในยกที่สาม สี่เคย ไม่เคยชกที่เวทีแห่งนี้นะครับนะส่วนมากก็จะชกอยู่เพชรยินดีหรือว่าก็กลุ่มพลังใหม่นะครับก็เป็นมวยขวาขับร่วมเป็นรองทรงมวยก็ฝีมือเข่าในรบกับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะก็ส่วนมากก็มีทั้งนอกมีทั้งในแหละนะอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงใช้ได้นะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของแมมมอสนี่จะได้เปรียบร่างสูงยาวกว่านะครับนะทางมวยก็ทางมวยนี่ก็คงจะต้องผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับนะก็ประเภทฝีมือเข่าใน ชิงจังหวะชิงเหลี่ยมกันอยู่นะครับนะชิงไหวชิงพริบนะครับนะทางด้านของแมมมอสนี่ เคยมาชกที่เวทีแห่งนี้แล้วนะครับนะแต่ว่าต้นๆก็ออกนำก่อนแหละนะแต่ว่าปลายๆก็มีแผ่วไป ส่วนทางด้านของเพชรวังหินก็มาเยือนเป็นครั้งแรกนะครับไม่เคยชกที่นี่มาก่อนนะครับนะก็มาเพชรยินดีนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่คุ้นชินในเรื่องของการชกตอนเที่ยงๆนะครับนะก็คู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาครับนะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะใครอยู่ฝั่งไหนก็น่าจะออกตัวได้แต่ฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของแมมมอสสอสลายชีพนะครับ <coughs> คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างธนาแดงสิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะพัฒนาขับฝ่านวลเพชรน้ำตาลวีวินยิมมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับธนาแดงเข้ามาสอบนี่หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เกินไปสองปอนด์ส่วนธนาขับฝ่านวลก็มาหนึ่งร้อยสามสิบหกลดจุดหกก็ ไปลดมาแล้วก็ชั่งทีเดียวก็ผ่านนะครับ ขาดนิดหน่อยด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเพชรน้ำตาลนะครับนะทางด้านของสิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะนี่ก็ อายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนจากพัทลุงกระดูกมวยห้าหกสิบไฟซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนนะครับเมื่อเช้านี้มนัสพามาชั่งนะมนัสต่อแย้มสวนนะครับนับไปตอนนี้ก็หกสิบสองกิโลกรัม นะสิงห์เพชรนี่ชั่งน้ำหนักเสร็จเป็นคนสุดท้ายของทั้งสามช่องเลยนะครับนะก็เสร็จประมาณสักเจ็ดโมงกว่านะครับนะปล่อยๆนี่ก็หกสิบสองกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดวันนี้ชกหนึ่งร้อยสามสิบมาเกินสองปอนด์นะครับปีหกแปดชกไปสองครั้งก็ชนะคะแนนทั้งสองครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สิบสองครั้งน็อกคู่ชกสามครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าธนคำแดงน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ เคยชกเวทีนี้มาแล้วสี่ครั้งก็ชนะรวดทั้งสี่ครั้งเพราะฉะนั้นชกเวทีนี้เก่งนะครับนางกลางวันนี้ถือว่าเก่งเลยก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเสียเปรียบนะครับทั้งสมมวยก็ฝีมือเข่าในลุกกับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นไรชกวงนอกวงในเก่งพอๆกันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้ำตาลเพชรน้ำตาลวีวินยิมก็อายุยี่สิบปีนะครับก็รุ่นพี่ปีหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนก็สูงกว่าประมาณสักหกเซนติเมตรนะครับนะจากสุราษฎร์ธานีครับกระดูกมวยก็ประมาณสักเจ็ดสิบไฟปล่อยๆก็หกสิบสองกิโลกรัมเท่ากันเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ปีหกแปดชกไปแล้วสองครั้งนะ ก็ชนะน็อกชกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็ยี่สิบครั้งนะ ก็ น็อกคู่ชกห้าครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกมากที่สุดนะครับแล้วก็แพ้น็อกเจ็ดครั้งก็ประเภททำเขาได้แล้วก็โดนเขาทำก็แพ้น็อกทิ้งตัวได้นะครับนะ เคยชกเวทีนี้มาแล้วหนึ่งครั้งวันนั้นก็พลิกแพ้นะครับพลิกแพ้น็อกนะให้กับทางด้านของ สองฝั่งโขงไปนะครับที่เวทีแห่งนี้นะครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบเลยนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในชกวงนอกวงในก็ดูว่าเก่งพอกันนะครับแต่ซ้ายนี่ถือว่าจัดจ้านหนักแรงมากๆเลยนะครับนะถ้าทำเขาได้ก็ไปยาวเลยแต่ถ้าโดนเข้าสวนเมื่อไหร่นี่ส่วนมากจะทิ้งตัวครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับนะ วันนั้นก็พลิกแพ้ไป เมื่อคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของเพชรน้ำตาลจะได้เปรียบร่างสูงยาวกว่านะครับนะทางมวยก็จะต้องเป็นทางด้านของ เพชรน้ำตาลครับนะอาศัยรูปร่างสูงยาวกว่านะครับแต่ซ้ายเข้าแต่ละเม็ดนี่ผมอ่านว่าต้นๆในทางด้านของสิงห์เพชรลำบากนะเพราะว่าเจอลูกยาวลูกใหญ่นะครับแล้วก็เตะซ้ายแม่นๆนะครับนะซ้ายเจอซ้ายด้วยนะครับนะก็คงจะลำบากนะครับแต่ว่าหัวใจของทางด้านเพชรน้ำตาลนั้นเอาแน่นอนไม่ได้นะครับนะนำเข้าอยู่กี่หนึ่งก็ตามแต่นะครับนะเวลาทิ้งตัวก็คือทิ้งง่ายๆเลยนะโดนเตะนิดโดนหน่อยถ้าไม่เอาก็ทิ้งเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของฝีมือมวยไม่มีแพ้ครับนะเพชรน้ำตาลไม่มีเป็นรองครับแต่ว่าในเรื่องของหัวใจเราก็ยังดูว่ายังวัดอะไรไม่ได้นะครับนะส่วนมากก็มักจะทิ้งตัวในยกที่สี่นะครับสำหรับทางด้านของ เพชรน้ำตาลแต่ว่าสามยกน่าจะออกนำก่อนนะผมเชื่อว่าสามยกเพชรน้ำตาลออกนำก่อนแล้วก็ยกที่สี่ถ้าจะแพ้ก็พลิกในยกที่สี่นะครับนะแต่อย่างไรก็ตามครับมวยที่หัวใจเอาแน่นอนไม่ได้ผมไม่เคยให้สมาชิกเข้าไป ไปเสี่ยงนะยังไงก็เข้าทางด้านของสิงห์เพชรน่าจะสบายใจกว่าเพราะชกเวทีนี้มาแล้วสี่ครั้งชนะรวดทั้งสี่ครั้งชกกลางวันเก่งกว่านะครับนะฟันธงหลังชั่งก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับการฟันธงหลังชั่งของช่องสามนะครับนะชอบอผมถ้าอยากจะฟังผมภาคมวยในเวทีช่องสามก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด วี ไอ พี ช่องสามช่องเดียวพกเครื่องเข้าเวทีคิดเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับนะส่วนลายเสียงก็สมัครกันได้นะครับนะเป็นลายเสียง วี ไอ พี พกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องนะก็เดือนละสี่ร้อยบาทชอบไปหรือยังโทรสมัครได้ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปดขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ